สวัสดีค่ะ นุยสาวนุ้ยแดนใต้นะคะ วันนี้นุยก็เอาประวัติการชนแบบขาวๆของวัวกูซ่องขี้ชนกันตะชาที่สนามบานหนาทรายมาฝากค่ะเจ้าความร้อยความมันยายไปอยู่หนาทรายกันแล้วค่ะเลวการสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มฝั่งวัวหูความปีเสื้อแดนใต้กดลิงก์ที่หน้าช่องนุยได้เลยนะล่วงหน้าว่ามีซอสไฮไส้บังได้ออกตัวได้ทุกคุ้มมาในสนามแน่นอนค่ะพี่กดลิงก์ที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก สาวนุ้ยแดนใต้ได้เลยนะคะได้เลยฟังประวัติการชนแบบขาวๆของทางส่งตัวกันเลยค่ะตัวที่ล่วงเอ็นต่างด้านหน้าจอซ้ายมือนี่มีชื่อว่าลังสาดแสนพยัคฆ์หรือว่าบักกากตัวนี้ก็สังกัดนายหัวบิ๊กทุ่งเเสงเดือนค่ะเราเข้ามาว่าห้าเนื้อคูยากสกิดนะสมาชิกนะมัดจำมาเร็วยี่สิบว่าอ้นค่ะไอ้ยะไม่ธรรมดาแล้วลาวนายหัวเออตัวนี้ก็กวาดลานจากเนื้อมาสามสี่อ้นค่ะเคยชนหัวรบจากเนื้อลาสุดเพไม่เพมาจากถุงทะเลล่วงค่ะรบนี้ลงมาชนใต้หนเล็กอีได้แจ้งเกิดไม่รอชมค่ะสมาชิกทางการชนนะคะตัวนี้ก็ชนประเภทชนฝีมือขบเครื่องค่ะเข้าดีเดินบี้เดินจุกเดินอัดเดินหมัดเดินหน้าแข็งแรงค่ะจีไปกับไปยศไปเก้าเพ่ค่ะตัวนี้เร็วว่าหัวห้างปลายยศทำงานตลอดค่ะประเภทชอบไปเพื่อนเดินก้าวห้าเล่งง่ายๆว่าจบประธานนะล่วงหน้าตัวนี้หิวติดหิวชูหิวแมนจังว่าควานโทนน่ากลัวค่ะมีปลายยศมีน้ำใจกรบเครื่องกรบรถไหนว่าเออตัวนี้แล้วการสำหรับตอนนี้เวลานี้นะคะล่วงคนไหนที่สนใจเล่นหัวกูนี่อื่นเปิดไม่เปิดไม่รู้ค่ะแต่ที่พี่เสือเปิดได้ใส่กันแล้วนะล่วงหน้าเปิดมาเบียดเบียดซูซี่ไคโรดำคูนี่มาใส่กันก่อนได้เลยค่ะว่าเปิดสดไฮไส้บังได้ออกตัวได้ทุกคุ้มมาในสนามแน่นอนค่ะแล้วการในกลุ่มมีผักหัวหูไอ้ฝั่งฟรีมีตาตัวสดไฮเล่ก่อนใกล้แน่นอนค่ะพี่ล่วงล่วงกดว่ำก็ไปที่หน้าจองติ๊กต็อกซ่าหน่วยแดนใต้ได้เลยนะคะได้เลยฟังประวัติต่างด้านคูชนกันมั่งนะคะตัวที่ล่วงเล่นต่างด้านหน้าจอคว้ามือนี่มีชื่อว่าโนดลังสาดใจเด็ดเพชรทางหลวงหรือว่าไอ้ย้อยตัวนี้ก็ลูกบ้านบ้านค่ะแต่ว่าตึงอีลูกบ้านแต่กระใจเกินร้อยสมาชิกไม่ใช่ยาราดข้างนนเหมือนกันค่ะไอ้ย้อยตัวนี้ก็ป้านการชนมาแล้วหนึ่งอ้นค่ะล่าสุดจะนายจุดเพชรมาจากหน้าไส้ค่ะประเภทการชนนะคะตัวนี้ก็ชนเรื่อยๆนะล่วงหน้ากบเครื่องค่ะประเภททิมหน้าชายปลายยศปลายเข้าดีกับขอล็อกคอต่อกลางใส่ปังชับๆขึ้นไปทุบขึ้นไปแคว้นอยู่บนที่สวยๆนะล่วงหน้ากับคอต่อกลางหน้ากลัวสุดๆค่ะวิทต่อกลางดีอย่างแรงป่าหัวป่าตัวดีสุดๆค่ะเดินถึงเนื้อทุ่งตัวเลววากบเครื่องเหมือนกันค่ะน่าติดตามนะว่าเออตัวนี้บอกได้เลยว่าคู่นี้มันตุกตีตุกเวลาแล้วแล้วก็ชาวอำเภอเปิดใครได้ไปเส้นใบแจ้งเกิดคลาวเล่ได้เลยค่ะไอ้ยะแล้วว่ามันตึงใจแล้วเด้กูนี่การสำหรับกูนี่นะคะได้เล่แน่นอนตัวเจ้าไก่ยากอีเล่ก็กดลิงก์หน้าจองติ๊กตอกหนุ่ยเข้ามาได้เลยนะล่วงหน้าสำหรับวันนี้หนุ่ยก็มีข้อมูลมาฝากให้ปีๆเพียงเท่านี้ค่ะไก่ยากอีกาวกุมและหนวดผีเสื้อหนุ่ยยินดีต้อนรับตุกของตุกกายนะไหนหัวหน้าหนุ่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครูชนกันทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะสาวนุ้ยแดนใต้สวัสดีค่ะ